อาการที่ผมเป็นนะ หนักมาก ขาผมลีบไปข้างหนึ่งเลยครับ
อืม
ตอนนั้นนะผมเมื่อเมื่อปีปีก่อนนะ
อืม
ขาข้างเนี้ยผมมันเล็กเล็กเล็กกว่าข้างนี้ไปข้างหนึ่ง
อืม ค่ะ
เป็นเพราะว่าผมเป็นที่หลัง
อ๋อ
นะครับตก
มันลงขา
ใช่แล้วก็มันทำให้ผมขาเล็กไปข้างหนึ่งผมเมื่อสามปีที่แล้วอ่ะผมบอกว่าทำไมขาผมมันเล็กลงไปข้างหนึ่งวะเล็กลงไปเห็นได้ชัดเลยนะ
อ๋อ อืม
แล้วก็เสียเงิน
แต่ปัจจุบันเนี่ย
เสียเงินรักษาหนักมาก
มันมันมันเท่าเท่าเดิม
อืม
ไปทั่วประเทศอ่ะ
เท่ากัน นะครับแล้วถ้ามันแก้อาการผมได้ ชนะทุกตัว เพราะผมใช้มาสารพัดเลย
อืม
ไม่ว่า ผมอะลงทุนเกี่ยวกับเรื่องรักษามาค่อนข้างเยอะ
อืม
จากกระดูกทุกอย่างผมดึงกระดูกไปสารพัดเลยครีม นวดเนี่ยผมนวดเป็นอาจินเลยครับ
อืม
สอง อาทิตย์หนึ่งสองรอบสามรอบผมนวดเลย
อืม
ผมบางทีนวดถึงสาม อาทิตย์หนึ่งอ่ะ สามชั่วโมงห้าชั่วโมง แล้วหนักมากนวด
ที่แรกอยู่สุพรรณเขาบอกว่าไปนวดทีเก้าร้อยใหญ่
นะ
อืม
ไม่ให้แก้อาการแก้อาการแทน
เนี่ย รอบรอบนี้แหละหนูหนูไป
การไงชั่วโมงละ
ถูกนะเก้าร้อย
มันมีสามสามร้อย
ให้
ชั่วโมงละสามร้อยห้าสิบชั่วโมงละห้าร้อยแล้วแต่ว่าทำอะไรกับมัน
คนแก่ที่ที่ตลาดที่อำเภอสุพรรณนะ
ใช่ถูกนะครับถูกนะครับ
แต่เก้าร้อยก็ถือว่าถูก
เขาเขาไปนวดแต่ละคนเขาบอกว่าที่ละเก้าอาทิตย์นะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาครีมที่ไปรอบนี้มาหนูจะนวดให้เงี้ยจะเอาแบบที่พี่บอลบอก
ครับ
อันนี้เขาก็
ทีนี้อ่าทีนี้อย่างนี้เดี๋ยว
แต่ ครีมมันไม่มี
เดี๋ยวหลักหลักของหลักของการใช้ครีมทิพย์เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้กัน
อืม
นะครับเนื่องจากว่า สรีระร่างกายของคนแต่ละคนเนี่ย เป็นไม่เหมือนกัน แต่แต่ต้องใช้เขาอย่างนี้ครับ ถ้าวันนี้เราเราปวด ไหล่ยกไม่ขึ้น
อืม
เพราะมันเจ็บถูกไหม
อืม
แต่พอทาครีมทิพย์แล้วเนี่ย
มันหาย
มันจะไม่เจ็บ มันจะไม่เจ็บ
มันไม่ไม่
แล้วพยายามให้เขา ออกมากกว่าเดิมมากกว่าเดิมมากกว่าเดิมมากจนที่เจ็บทนไม่ไหวเดี๋ยวมันหลุด
อืม
พังผืดที่มันเกาะ มันก็จะหลุด
คือก็เหมือนพี่ใหญ่อะค่ะ
ข้อที่มันติด
ให้ยกเหรอให้ยกเหรอคะ
นะ
ไม่ฮะทุกอย่างให้มันฝืนไประบบ
ไม่ เหมือนอย่างนี้เหมือนอย่างพี่ใหญ่เนี่ยปกติเนี่ยนวดก็ไม่ได้เพราะแกเจ็บถูกไหมคะแต่เวลาทาครีมทิพย์ไปปุ๊บมันจะหายเจ็บหายปวดแต่นี่คนไปนวดมันก็นวดได้ถูกไหมคะ
อ๋อ อืม
อาการที่มันเป็นอยู่อะที่มันติดอยู่อะมันจะหาย
อ่ะ
มันจะหายไปเลย
อาการของพี่ใหญ่แกพับอย่างนี้ไม่ได้ถูกไหม
เนี่ยพับ
เนี่ยนั่ง
แกพับนิ้วพับนิ้วไม่
ธรรมชาติไม่ได้
นั่งนั่งนั่งอย่างนี้ไม่ได้
ได้
คือ
ใช่ไหม
พับนิ้วไม่ได้
อ๋อใช่
เนี่ย
คือ
ใช่ใช่
เนี่ย
สมมติว่า
เนี่ยนั่งอย่างนี้ไม่ได้
สมมติเออนั่งนี้ได้คือพี่ต้องเหยียบอย่างเงี้ย
เสร็จอ่า
อ๋อ
เสร็จพอทาพอ
เหยียบเส้นหลัง
อ๋อ
ทาครีมทิพย์มันไม่เจ็บ
อ๋อ
แกก็ฝืนได้พอฝืนได้บ่อยๆมันก็หลุดไง
พังผืดมันก็หลุด
อ๋อ
อาการที่เป็นหลังผมเหมือนกันเป็นมานาน
ยิ่งเจ็บยิ่งทำ เออ เออ
เสร็จแล้วมันไม่หายทาก็ไม่หายนะแต่มันไม่เจ็บ
เออ
ผมก็พยายามดัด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 
เออ
หลุดทีละข้อหลุดทีละข้อ
เออ
เจ็บเจ็บที่มันติดติดอยู่ มันก็หลุดมันก็หลุด
อ๋อ
เพราะมันไม่เจ็บ แต่ถ้าเราทาเฉยๆไม่ทำ วันสองวันสามวันมันก็เป็นอีก
มันต้องฝึก
ต้องต้องทำให้มันเหมือน ปกติที่ที่เราเราไม่เป็น
ยกเว้นโรคบางโรคที่ไม่ได้เกี่ยวกับไขข้ออะไรพวกนี้อย่างนิ้วเรานวดไปด้วย
นะครับ ใช่
อ๋อ
อ่า
พอมันหายเจ็บเราก็ต้องนวดเพราะมันเป็นผังผืด
ก็นี่ไงเหมือนเหมือนที่ ไงเมื่อกี้ที่หนูนั่งนวดหนูว่า
พอผังผืดมันหลุดก็หาย
อ่า
มือมือมือเรามัน
อ่าถ้าถ้านิ้วล็อกเนี่ยนิ้วล็อกเลยนะครับทาเลย
มันจะ ค่ะ อืม อืม
ทาพอมันไม่เจ็บไม่เจ็บนะไปใช้พวกอะไรผ้าเปียกน้ำเนี่ยชุบชุบแล้วดึงดึงดึง
ทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง
อ๋อ
ดึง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 ให้มันออกอะครับ
อ๋ออ๋อ
เพราะพวกเนี้ยมันเป็นผังผืดยึด
อ๋อ
นะครับเนี่ยดึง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 ให้มันออกเพราะมันไม่เจ็บแล้ว
หายหลายคนแล้ว
อืม
แต่พอมันเจ็บมันดึงไม่ได้
ใช่
ไอ้พวก
อ๋อ
ขาชามือชาเงี้ยหาย
เหมือนกันครับเหมือนกันใช้วิธีเดียวกันเลย
หายกัน แต่ว่ามือชาขาชาไม่ไม่จำเป็นต้องนวดก็ได้ทาเฉย
อ่าเคสเคสที่ผมไม่รู้ว่าได้ได้ได้ดูไหมเคสที่ผม ทาแล้วผมก็ดึงให้เขาอ่ะ เดี๋ยวนะฮะวิดีโอ
ๆเดี๋ยวสอบ
อ่าสอนมีไหม
อยู่น่าจะอย่าง
อ่ะมีอยู่เคสหนึ่งผมใช้เวลาประมาณห้านาที นิ้วเขาล็อก
เขาไอ้นี่มากเลย
ผมทาให้เขา แล้วก็นั่งคุยห้านาทีแล้วผมก็นวดนวดแล้วผมก็เอาผ้ามาดึงเอาเอากระดาษทิชชู่ พอกระดาษทิชชู่เนี่ยมัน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 จะหนืดเนาะ
หายยัง
แล้วบอกให้เขาปล่อยมือมาอย่างเงี้ยผมก็ดึง
แกไปไหน
หลุดเลยครับ
อ๋อหลุด
พอหลุดเสร็จปุ๊บ
นี่
เขาคานนะ เขาคานมา ไหว้ผมเลย
อืม
จากนั่งนั่งอ่ะ
เขาเป็นมาสามปีแล้ว
เนี่ยเนี่ยคนเนี้ย
เหรอ
เนี่ย
นี่เนี่ยคนนี้
นะคะ
เนี่ย
ไม่ใช่ กดอันเดียว
เนี่ยเนี่ย
จับไม่ได้เหมือนกันเหมือนพี่ใหญ่
เนี่ย
เป็นหนักกว่าเจ็ดเดือน ทำแบบนี้ไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ได้
เออคล้ายๆนิ้วคล้ายๆที่ที่เป็นก้อนเป็นหนมเป็นก้อนคล้ายๆกันแต่เป็นที่เท้า
ใช่ทำไม่ได้
พอเขาหลุดเสร็จปุ๊บ
ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ไม่เป็นเลยหายเลย
เขาหายเลย
เออคล้ายๆกันเนี่ยคล้ายๆนิ้วเวียคล้ายๆกัน
เขาเขาตกใจเฮ้ยมันมหัศจรรย์แบบหน้าแบบตื่นเต้น
อันนิ้วมือนี่นะ
เหมือนเหมือนเหมือนพี่ใหญ่เลยเขาก็งออย่างนี้ไม่ได้
คล้ายๆกันแบบเดียวกันสู้กันมันงอไม่ได้กัน
เขางออย่างนี้ไม่ได้เขาบอกว่าผลักนี้ไม่ได้เลย
เป็นแบบเดียวกันแล้วมันจะเป็นเส้นเส้นแบบตรงตรง
โยนไม่ได้เลยเจ็บ
ใช่
ข้อ
ข้อ
ใช่
มัน
ตรงตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ใช่
มันจะเป็นอยู่กดตรงไม่ได้เจ็บไม่ได้แตะไม่ได้อย่าไปยุ่ง
เนี่ยเขาเอาสองหลอด
แล้วก็พอจะกลับเขาบอกมีไหมซื้อสองหลอดมีไหม
กับมัน
ไม่ได้ขายเลยนะ
ไม่ได้ขายค่ะ
คือประสบการณ์เรื่องครีมเนี่ยผมว่ามันมันมันได้แบบนี้จริง
ไปทาหนีแล้วเขาก็อยากได้แล้วก็หนีเขา
ๆใช่
พยายามขับรถหนีเลยนะไม่งั้นเดี๋ยวเขามาดักข้างหน้า
ทีนี้ทีนี้
แล้วจะทุบเอาไม่ไม่เอาอย่างไรเอาครีมมาตังไม่เอาเอาครีมมา
อ่า ย้อนกลับมานะครับ เราเห็นภาพไหมครับว่าถ้าวันนี้เรามีองค์กร มันจะสร้าง
พี่เชิญเข้า
รายได้ให้เรามหาศาล
พี่เชิญทุกคนเข้ากลุ่มดี
เออลืมเข้าเลย
เวลาเวลาเราเราทำเครือข่ายเนี่ย
ต้องพี่วัดลืมเข้าพี่วัดเข้า พี่วัดพี่รวย
เรามองเห็นคนข้างล่าง
เนี่ยขณะที่บอมพูดว่า
ถูกไหมครับ
network ของเราคืออะไร จริงๆเราทำกันแค่ตรงนี้เองในระบบพี่นะ
ใช่
นี่เรากับคนของเราสองคน ถ้าคนนี้เป็นเรา คนนี้เป็นเรา ทุกคนคืออันเดียวกัน เราลงทุนครั้งเดียวอยู่แค่นี้
ใช่
จะประกอบด้วยสินค้าตัวไหนก็แล้วแต่เนี่ย แต่ network เราก็มีแค่นี้
ใช้หนึ่งกว่าหนึ่ง
เวลามันไปมัน